สวัสดีครับทุกคน ใครที่ใช้พัดลมแบบนี้อยู่นะครับ ใช้ไปนานๆแล้วก็ไม่หมุนนะครับ แล้วก็ชาร์จไม่เข้านะครับ จะมีสาเหตุมาจาก แบตเตอรี่อาจจะเสื่อมนะครับผมหรือไม่ก็มอเตอร์เขาจะ ติดขัดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าวิธีการบำรุงรักษาเป็นยังไงนะครับผม บำรุงรักษายังไงนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้น่าจะ แบตเสื่อมนะครับนี่หมุนไปสักพักหนึ่งสังเกตครับ ก็จะหยุดนะครับผมเนี่ยกดอีกทีหนึ่งก็จะหมุนครับ แล้วก็จะชาร์จไม่เข้าครับอาการของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ ผมก็จะพามาแกะดูนะครับว่า ผมจะเปลี่ยนแบตนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือผมถอดออกมาจากไฟฉายนะครับ ที่มันยังใช้ได้อยู่แต่ว่า ไฟฉายของผมเนี่ยหลอดมันจะขาดนะครับ ก็แบตก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็ ขนาด กำลังไฟครับ 3.7 โวลต์เนาะ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ ผมจะเปลี่ยนเข้าไปใช้ กับพัดลมนี้ดูนะครับ ก็ยังหมุนดีอยู่นะครับผม เนี่ย เขาหมุนดีอยู่ แต่ว่าเปิดไปสักพักนึงเขาก็ ดับลงนะครับ ผมเดาว่า แบตถ่านของเขาเนี่ยมันจะเสื่อมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวถอดดูข้างในครับ ถอดดูข้างในเลย นี่อันดับแรก เราต้องมีไขควงเล็กๆนะครับผม เนี่ย เพราะว่าเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับ เขาจะมี สกรูเล็กๆนะครับ เราก็จะซื้อติดบ้านไว้ครับผมบอกไขควงเล็กๆอย่างเงี้ยครับไขควงแฉก ไขควงกากบาทนะครับ เอาไว้แก้ไข เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องไปร้าน ให้เสียสตุ้งสตางค์นะครับผมเราก็เดาอาการเอาว่ามันไม่หมุนเพราะอะไรนะครับ ใบติดขัดไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่อันนี้ชาร์จไปแล้วมันก็ เข้าเลยครับ ใช้ได้สักพักหนึ่ง คือแบบประจุไฟเขาไม่เก็บประจุไฟนะครับเขาไม่ นี่นั่นเอง นี่ครับ ก็เอาอะไรที่แบนๆนะครับ มางัดขึ้นนะครับ กับพัดลมนี้ก็จะเป็นพัดลมแบบพกพานะครับ หน้ากว้าง ถึง6 นิ้วเลยทีเดียวนะครับผมเย็น เราสามารถที่จะพกไปนาก็ได้นะครับ ไปนาไปสวนไปไร่นะครับ เนี่ย ก็ เขาก็จะใช้ได้นานอยู่นะครับ ความแรงก็แรงมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับ มิลลิแอม จำนวนแอมของแบตที่เราจะใส่นะครับ ผมว่า ความจุเขาเท่าไหร่นะครับจะใช้ได้นาน เท่าไหร่นะครับ ก็ฐานเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับนี่แบตเตอรี่เขาก็จะคล้ายๆกันครับ 3.7 นะครับผม ผมก็จะทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับนี่ก็ถอดออกมาอย่างนี้เลยก็จะมีช่องซ็อกเก็ตล็อกไว้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีสาย พ่วงมาแล้วนะครับผมก็จะ adapt นะครับ ให้เขาเข้ากันได้นะครับ ขนาดเขา เท่าๆกันก็น่าจะใส่ด้วยกันได้ครับนี่ผมจะใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับใส่ไปอย่างนี้เลยแล้วก็ทำการบักกีเชื่อม พ่วง สายบวกสายลบเข้าหากันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโมดูลนะครับนี่โมดูลโอ้โมดูล นี่ครับโมดูลชาร์จเป็น Type C นะครับผมType C นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะชาร์จไฟเข้าเร็วมากเลยนะครับ ติดน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการเปลี่ยนให้เขาเลยนะครับ มองเห็นนะครับเพื่อนๆ นี่สายดำเข้าสายดำเลยนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบเลยนะครับผม สีดำนี่จะเป็นลบนะครับ สีแดงก็จะเป็นบวกนะครับผม เชื่อมต่อหากันได้เลยนะครับ ไม่ติดเป็นไงเนาะ เดี๋ยวใส่ตะกั่วนิดนึง นี่เป็นหัวแรงครับหัวแรงนะครับไว้เชื่อมตะกั่ว100 กว่าบาทนะครับผม มีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ เผื่อสายไฟ ขาดนิดๆหน่อยๆนะครับผม ครับอันนี้ผมก็จะใช้ท่อหดในการคลุมสายไฟไว้นะครับผมไม่ได้ใช้ไอหรือใครจะใช้ผ้าเทปพันก็ได้นะครับผ้าเทปพันสายไฟนะครับ นี่ก็ตัดพอประมาณนะครับผม เสียบเข้าไป เติมตะกั่วไปนิดนึงครับ มีหัวแรงติดบ้านไว้ก็ดีนะครับผมว่า เวลาสายไฟ อะไรขาดนะครับเนาะ ก็สามารถที่จะ แต้มเองได้นะครับแล้วก็ตะกั่วนี่ก็ไม่กี่บาทนะครับผมราคา40 กว่าบาทนะครับ ซื้อไว้ ติดบ้านไว้นะครับ ได้ DIY นิดๆหน่อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถทำเองได้นะครับผม สำหรับช่าง ในสายช่างนะครับ ชอบประดิษฐ์ประดอยนะครับผม ช่วงเวลาว่างผมก็จะทำตู้ฟักไข่ด้วยนะครับเพราะฟักไข่ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับตู้ฟักไข่แบบ50 ฟองก็คือทำมาจากกล่องโฟมหรือกล่อง ใส่เสื้อผ้ากล่องพลาสติกก็ได้นะครับผม ครับพอต่อไปแล้วผมก็ใช้ ท่อหดนะครับในการคลุมสายไฟที่เราบักทีไว้นะครับ นี่ เอาไปเช็คลน ท่อหดนะครับผม ก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ลองเปิดดูก่อนนะครับ หมุนครับผมใช้ได้ นี่ครับผมเดี๋ยวก็ต้องไปชาร์จไฟ ให้เต็มนะครับ เก็บสายไฟก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ปิดฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ ขันน็อตลงไป เรียบร้อยนะครับ ลองเปิดดู ใช้ได้ครับผม นี้ต้องเอาไปชาร์จไฟนิดนึงครับเพราะว่า ถ่าน หรือแบตเตอรี่ที่ถอดมาจากไฟฉายก็ยังไม่ได้ชาร์จไฟนะครับเดี๋ยวเราลองชาร์จไฟดูนะครับ แล้วก็ชาร์จ Type C นะครับผมเราก็เสียบนี่ไปได้เลย ช่องชาร์จช่องเสียบเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ ไฟแดงขึ้นแล้วแสดงว่า กำลังชาร์จอยู่นะครับเราก็ชาร์จไว้ก่อนนะครับผมก่อนใช้งาน เราควรชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับผมมันจะทำให้แบต ถ่านของเรานี่เสื่อมเร็วนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย